นี่พี่อยากได้มันมาก จนพี่ไม่พะวงเกียรติของพี่ แล้วก็ก้มเก็บมันอยู่ที่ตีนฉัน กูจะถามทำไม ในเมื่อมึงมันก็ไม่มีเกียรติอยู่แล้วนี่ไอ้แมงดา
ยี่สุน ยี่สุน เอ็งกลับมาแล้ว เอ็งเป็นยังไงบ้าง ท่านเจ้าคุณ ให้เงินเองเท่าใด ท่านให้เองอยู่รับใช้ข้ามวันข้ามคืน ท่านต้องตบรางวัลให้เองมาก
ท่านให้แหวน สร้อยแล้วก็กำไลทอง พี่อยากได้อย่างนั้นหรือ อยากได้มากใช่ไหม เก็บสิ นี่พี่อยากได้มันมาก จนพี่ไม่พะวงเกียรติของพี่ แล้วก็ก้มเก็บมันอยู่ที่ตีนฉัน กูจะถามทำไม ในเมื่อมึงมันก็ไม่มีเกียรติอยู่แล้วนี่ไอ้แมงดา
ยี่สุน
มึงมันไม่เคยรักกูที่ผ่านมามึงก็หลอกใช้กู มึงให้กูเป็นขี้ข้ารองรับอารมณ์มึงแล้วมึงก็ยังให้กูไปรับใช้กามบำเรอกามไม่ได้มึงเองมึงก็อยากได้แต่สมบัติแต่มึงไม่เคยอยากได้กูเลยไอ้เลว
เฮ้ย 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 มึงรู้ตัวก็ดีแล้ว ทนไม่ได้ไม่อยากอยู่ก็ไป
แม่ยี่สุน แม่ยี่สุนเป็นยังไงบ้าง ฉันหายาทาให้นะ
มึงไม่ต้องมายุ่ง มึงทำแบบนี้กับกูได้ยังไงมึงทำแบบนี้กับกูได้ยังไง มึงทำไมไม่ช่วยกูมึงทิ้งกูได้ยังไงอีดอย ไอ้จังเลย
ฉันก็อยากจะช่วยแต่ไอ้แมงดาเนี่ยมันขู่ว่าจะฆ่าฉันฉันก็กลัวตายใจจะทำยังไง ฉันขอโทษ ฉันเป็นขี้ขลาดฉันขอโทษ ฉันเป็นขี้ขลาดเอง กลับบ้านเรานะ จะดีจะร้ายก็กลับไปตายที่บ้านเรา